วิธีลอยกระทงของชาว Minecraft นะก็คือเอาเอ่อเอาถังน้ำนะครับ ตักน้ำตรงนี้นะครับ คือวิธีการลอยกระทงของเกมเมอร์อย่างเราๆนะครับ มันจะไม่เหมือนในชีวิตจริงนะครับ เออคือชีวิตจริงเนี่ยเราเอากระทงไปลอยน้ำนะครับ อันนี้ต้องเอาน้ำมาใส่กระทงนะครับ เพื่อให้กระทงสดชื่นนี่ครับ วิธีลอยกระทงของพวกเรานะฮะไปแล้วครับผมวู้ฮู้นิกนิกนิกมาดูนิกมาดู
<laughs> เรียบร้อย ไปแล้ว ไปแล้วเนี่ย
วันนี้วันเกิดหนู เอช ดี บีหนูอยากไข่
อันนี้ก็คือเราก็จะได้บุญนะครับ อันนี้ทุกคนที่ดูอยู่ก็จะได้บุญนะครับผม ตัวแรกผ่านไปครับ ตัวที่สองก็ต้องมานะครับ เดี๋ยวก็เราเลือกก่อนนะครับ ก็ตรงนี้ก็มีน้องๆ Enderman นะครับกำลังรอคิวอยู่นะครับ อันนี้คิวที่ สองหมื่น กว่านะครับ ก็กว่าจะกว่าสี่คนนี้จะได้ไปลอยกระทงก็น่าจะนานนะครับ ผมเอาคัดหน่วยคัดหน้าตานะครับ เราต้องคัดเอ่อ Enderman ที่หน้าตาดีๆนะครับ ไปลอยกระทงกับเรานะครับ Enderman ที่หน้าตาดีๆก็อืมเอาคนนี้ก็แล้วกันนะครับ คนนี้หน้าตาดีมากครับ โอ้ยโอ้ยมาตีกูเลยเหรอ อะไรวะเชี่ยเชิญครับ เชิญ เชิญ เชิญครับ เชิญนั่งที่ครับ เชิญครับ เชิญครับ โอเคครับ น่ารักมาก น่ารักมากฮะ Enderman มีใครจะอธิษฐานอะไรไหมครับ อธิษฐานก่อนได้นะ ให้นิกลอยบ้างดีกว่า นิก
ลดราคาได้ไหมสิบบาท
เอาน้ำดันมันเนี่ย
ห้าร้อยห้าสิบห้า
ได้ได้ ไป
ไป ไป
ติด
เอ้า เอ้าชิบหายแล้ว
ลงไป
นิดนึง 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 ไป
เออ ไป ไป
โอเคครับติดขัดนิดหน่อยฮะ ติดขัดนิดหน่อยฮะ อ่า เฮ้ย ผมอาจจะออกแบบไว้ไม่ดีว่ะ ขอโทษด้วยฮะ
เดี๋ยว
อันนี้ อ่า ได้อยู่ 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 เรียบร้อย
ไป อันนี้ อันนี้แพ็คคู่ อันนี้แพ็คคู่
เออซ้อนสองซ้อนสอง <laughs> ไป ว่าน่าจะติดว่ะนี่ เฮ้ย เฮ้ย ชิบหาย
อ้าวเฮ้ย มันหลุด มันหลุดไอ้เหี้ย
ชิบหาย
ไอ้เหี้ย มันหลุด ไอ้เหี้ย อ้าว เฮ้ย มันซ้อนแล้ว ซ้อนแล้ว
กูว่าเอาเอาออก เอาต้องเอาสแลบออกนี้เพราะว่ามัน มันมันบังว่ะ
นี่เหรอ อ่ะ
บังทางเข้า
นี่ด้วย นี่ด้วย อ่ะ
กู เดี๋ยว เดี๋ยวกูต้องศึกษาวิธีวางเรือเพิ่มอันนี้เรือมันแนว
อ่ะ
แนวนอน
อ่า
ได้วะ
โอเค ไปได้อยู่
ได้วะ ได้วะ
ได้ได้ได้ หายไปแล้ว
<laughs> เรียบร้อย เฮ้ยทำไม Enderman มันไม่ มันไม่เกิดตรงนี้แล้ววะ ไอ้เหี้ย ตอนแรกมัน ตอนแรกมัน ตอนแรกมันเยอะเลยไม่ใช่หรอ ตอนแรก Enderman มันเกิดแถวนี้เยอะมากนะ ตอนนี้มันแบบ มัน มันเหมือนรู้ว่าเรากำลังเล่นพิเรนอะไรกัน มันไม่มาตรงนี้แล้วเว้ย เออกล่องมาแล้ว โอเค หาคนจ้องตาอยู่ มาแล้วหนึ่ง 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 อ้าวสัตว์แม่งดิฟ
อ่ะ ไอ้ตรงตรงตรงข้างหลัง
แม่เอ้า ใช่มันฉลาดว่ะตัวเนี้ย
ตรงข้างหลัง
แมปเข้าให้ ตนตนตนไปเอาตัวเอาเอาตัวหนึ่งตน
นี่อะไรหมดเลย
ตนตนเอาตัวเอามาตัวหนึ่ง
เอาตัวนี้ไปลากมาตัว
<laughs> เวลามาตัวหนึ่งตน โอ้โหเหี้ยสองตัวเดี๋ยวก่อน
เอาแม่งมาสองเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนฆ่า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 เถอะตัวนี้ เออเออ ตนตนลอยตนลอย วิอะไรวะเนี่ย Wither Skeleton
ใส่หัวไงใส่หัวไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อยากมีตรงนี้นิดนึง เป็นจุดชมวิว ตนมีถังป่ะตนมีถังน้ำป่ะ เออตนเลยตนเอาตนลอยเลย
อะไร
เอ้ย
เฮ้ย
ขึ้นมาดู
ไอ้มันติด
ไอ้เหี้ยติด
ไอ้ เออ
ไอ้เหี้ยติด
เหี้ยติด
ไป
จุดพลุด้วย เฮ้ยมีลูกค้ามามีลูกค้ามา
วู้ฮู
มีลูกค้ามาเองเลยมีเรือเปล่ามีเรือเปล่าขอเรือหน่อยลูกค้ามา
้ ครับเลยครับเลย
เนี่ย
<coughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลูกค้าไม่พอใจเนี่ยลูก
โอ้ยเฮียแล้วเลือดกูจะหมดลูกค้าเยอะเกิน
เออไป
กูจะแตกกูจะแตกอย่าพึ่ง
ลูกค้าขึ้นแล้วเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เฮียลูกค้าติดลูกค้าติด บริการดีๆหน่อยลูกค้าติดมันมองหน้ากูอ่ะลูกค้าแบบไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่วะ
ว่า ครับใช่ละ
ลูกค้า
ให้รอนานให้รอนาน
ลูกค้าไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่วะโหดูลูกค้าครับโอ้โหลูกค้าเราสนุกจัดๆครับ
อืม
อ้าปากค้างจนถึงข้างล่างครับแล้วกลายเป็นกระดูกเฉยเลยงง ลูกค้ากลายเป็นกระดูกได้ไงวันนี้ อยู่ดีกูลูกค้ากูก็กลายเป็นกระดูกเชิญครับลูกค้าครับเชิญครับเชิญเชิญนั่งครับผมไม่ได้ตบกู
<laughs>
เชิญนั่งครับเชิญครับเชิญ
ลูกค้า ลูกค้าเกี่ยวกาด
เอาลูกค้าดื้อว่ะโอ้ลูกค้าเกี่ยวกาด
เหี้ย
เออ
เออ
ลูกค้าบอกอยากเล่นแล้วแบบขอแบบด่วนๆเลยด่วนๆเลยลูกค้า
ออกไปเลยไป
ไปไป เอา
เอา
เอาลูกมีลูกค้ามีลูกค้าอีกคนนึง
เอา เอามีราคา
มีลูกค้าเพิ่ม
มีราคาเพิ่มเหรอไอ้เหี้ยเอานั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้โหผลิตไม่ทันแล้วกระทงเราเนี่ยขายดีจัดๆครับคุณผู้ชม ขายดีจัดๆครับณจุดๆนี้
ไปแล้ว
ไปแล้ว โอ้ย อ่าครับบริการถ่ายรูปครับอ่ายิ้มหน่อยครับยิ้มแชะแชะแชะ ลูกค้าประทับใจมาสวัสดีครับลูกค้าผมมาจากวัดหนังลอยกระทง festival ครับ เล่นไหมครับสนใจเล่นกระทงไหมครับคุณลูกค้าครับคุณลูกค้ามองตามผมทำไมฮะ ลูกค้าครับมาเลยครับ ไม่แพงครับผม
โหมาสองนะมาสอง
ไม่แพงครับไม่แพงเท่าไหร่ไม่แพงเท่าไหร่ ไม่แพงครับผม
เอาไปเลยคร
นั่งเลยครับโฟเลยครับผม
ับ
พนักงานพร้อมถ่ายรูปครับพร้อมถ่ายรูปฮะ ไปเลยครับคุณลูกค้า ไปเลยฮะ ขอให้มีความสุขนะครับอ่ารอบหน้าอย่าลืมใช้บริการวัดหนังลอยกระทง festival นะครับผมโอ้ขายดิบขายดีเว้ย โอ้โห ยังไม่ทันมองหน้าลูกค้าเลยลูกค้าลูกค้าติดแล้ว ยอดจริงครับชาการขายที่ได้ร่ำเรียนมา แมปเขาให้ โฟเลยโฟเลย โฟเลย ลูกค้าคนนี้บอกบอกรีบครับรีบรีบอยากเล่นมาก วู้ฮู้ วู้ฮู้
ลา เรียบร้อย
วู
อืม้ ลูกค้าตบไปสองที
ลูกค้าวาร์ปลูกค้าเปิดโปร ลูกค้าเปิดโปร เชิญเลยครับลูกค้าครับ ลูกค้าเชิญนั่งครับ ลูกค้าจะนั่งดีๆไหมครับ
โหลนั่งดิ
ลูกค้า ลูกค้าจะนั่งดีๆไหมฮะโอเค
เอ อ อ้าว
โฟล
ไปเลย
ขอบคุณร้อยดาวคุณแจมครับผมถ้าถ้าเราเอาธนูยิง Enderman Enderman จะมาปะวะ
มันไม่มา
ไม่มาเหรอนี่มาเชี่ย
ทำไงให้ดู อุ้ย
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวกูจดครูให้ลูกค้าด้วย
ได้ได้ ภูพร้อมยังภูพร้อมยัง
ผู้พร้อมผู้พร้อมผู้พร้อม
เอาไป
ขอให้มีความสุขครับคุณลูกค้า
เออ
bye bye กูกูลอยมั่งได้ป่าวะแล้วแบบกูกูบินอะไรเงี้ย
เออมึงบินทันปะล่ะ
เอาวะ ท้าทายป่าวะไอ้เหี้ย
ทันได้อยู่บินทัน
หัวทิ่มอ้าเฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยแตก แตกใกล้ๆแตกใกล้ๆไม่ไกลแต่ของกระจายอยู่
ลูกค้าไม่พอใจโอเคโทษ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 เชี่ยกูขอโทษขอโทษ
ค้าไม่พอใจกูแล้ว อ๋ออ๋อจะตายกูจะตาย
โทษเมื่อกี้กูเพิ่งออกจากโรงพยาบาลกูเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อกี้หัวหัวหัวกระแทกพื้น
เออ
หัวกระแทกพื้น เอามาแล้วครับกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วครับ เอา เล่เข้ามาครับเล่เข้ามา
นี่มานี่มานี่ลูกค้า
วัดหนัง
อ๋อ
เล่เข้ามาครับเล่เข้ามา
อ๋อ
อ้าวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ลูกค้าพอ
ลูกค้าไม่พอใจ ลูกค้าไม่พอใจบริการไม่ทันอะไรหรอ
เฮ้ยของไปกับน้ำหรอมึงดูดีดีของไหลเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออเออ
เก็บกันหน่อยเก็บกันหน่อยเก็บกันหน่อยมันเผื่อมีปีกตก
ไม่มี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 ตอนนี้ไม่มีตอนนี้ไม่มีปีกปีกปีกไม่ได้ไปไว้ที่ไปคือ ที่ไปคือชุดม่วงหมวกม่วงรองเท้าม่วงดาบม่วง แล้วก็
เฮีย
block of diamond หนึ่งร้อยอันนั่นแหละที่มันไหลไปเมื่อกี้แต่ปีกยังอยู่ปีกยังอยู่ปีกปีกอยู่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงปีกยังอยู่
เฮีย โอ้ โห โอเค ปีกอยู่ก็หายห่วงปีกอยู่หายห่วง
เออ นะ item ม่วงไปหมดเลยเมื่อกี้ทุกชิ้นเลย
ไม่เป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอปีกยังอยู่พอ
ไม่เหลือเลยเฮีย น่าใช้เลเวลประมาณแบบสองร้อยในการ craft ใหม่
ลูกค้าไม่พอใจอย่างหนัก
ดูไว้ครับทุกคนการทำธุรกิจเนี่ยลูกค้าคือพระเจ้านะครับลูกค้าไม่พอใจอีกแล้ว ตอนแรกลูกค้านั่งยิ้มอยู่ตอนนี้ลูกค้าลูกค้าสั่นลูกค้าเป็นไรอ่ะโตนโตลูกค้าเป็นไรวะมันหนาวแน่ๆเลยต้อง ต้องเตรียมไฟให้หน่อยเตรียมไฟเขาหน่อยครับลูกค้าหนาวครับลูกค้าหนาวเตรียมไฟให้หน่อยเตรียมไฟให้หน่อยทีมงานพลุครับว่าไงครับเสร็จเสร็จไหมครับเสร็จแบบ ทีมงานพลุ ถ้าเสร็จพยักหน้าครับ <laughs> เสร็จแล้ว โอ้ โอ้โหสุดยอดเลยว่าแค่ เดี๋ยวหาลูกค้าก่อนโอ้ยขอโทษครับลูกค้า
โอ้ย เออ
ผมขอโทษที่ช้าครับลูกค้า
โอ้โหลูกค้ามาพึบเลยมึงทีนี้
โอ้ยลูกค้าลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะเกินลูกค้าเยอะเกิน
โอ้โหลูกค้ามาเยอะเยอะโอ้โห
ลูกค้าเยอะเกินโอ้ยโอ้ยใจเย็นครับลูกค้าโอ้ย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 เดี๋ยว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 พายพายกูหายพายกูหาย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยจะเสีย โอ้ย
เฮ้ยอย่าแย่งคิวกันครับต่อคิวครับต่อคิวครับลูกค้าลูกค้าต่อคิวครับลูกค้าเอ้ยโห
โอ้ยโอ้ยลูกค้ามาไม่อยู่เลยค่ะ
นี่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 ต่อคิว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 ครับลูกค้าโอ้โหได้ทุกคนได้ทุกคนโอ้โหขายดีจัดอะ
โอ้ย โอ้ โอ้
ขายดีจัดครับกระทงตอนนี้ โอ้โหดูดิครับกิจการของเราแบบร้อยล้านอะวันเนี้ย
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยกูว่าต้องโฟเรือเฮ้ยเอ้ยกูว่าต้องโฟเรือหน้าสุดก่อนว่ะเรือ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 หน้าสุดอะ
โอ้ยโอ้ยลูกค้าตก
ลูกค้าลูกค้าตบข้ามเรือเลยเหรอ
ลูกค้าตกครับ
ลูกค้าตบข้ามเรือ
ลูกค้าตกครับ
ตบทะลุเรือ ไปดีมาดีนะครับลูกค้าไปดีไปดีครับฝันดีครับผม
โอ้โหมัน
ทางเรามีผู้บริการนะฮะ ทางเรามีผู้บริการด้วยนะครับคุณลูกค้า
โอ้ยเฮ้ยลูกค้าชักไอ้ลูกค้าชักไอ้สัตว์
ลูกค้า
ไอ้ลูกค้าชักดูดิ
ฝันดีครับ
เอ๊ะ
ฝันดีครับลูกค้าฝันดีครับ
เอ๊ะลูกค้าชักมาดูก่อน
อะไรวะเดี๋ยวกำลังมาอยู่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 
ลูกค้าชักไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
อะไร
ลูกค้าชัก
ลูกค้าชักได้ไงอ่ะ
ลูกค้าชัก
เฮ้ยลูกค้าเฮ้ยกูว่า ว่าทำคิวก็ดีด้วย
คิว
ทำแม่งสี่เรือเลย ทำแม่งสี่เรือเลยลูกค้าทีเดียวหาลูกค้าได้แปดคน let's go ลูกค้า กระทงไหมครับว่างแปดที่ครับผม ลูกลูกค้าลูกค้า ว่างแปดที่ครับลูกค้า ลูกค้าเล่นกระทงไหมครับ เล่นกระทงไหมครับลูกค้าเล่นกระทงไหมครับ
โอ้ยโอ้ย
ลูกค้าเล่นกระทงไหมโอ้ย
โอ้ยโอ้ยลูกค้าเกี้ยวกาดจัดจัด
โอ้ย ลูกค้า ลูกค้าตามหลังกู ลูกค้าตามหลังกูมาเยอะเลยกูได้ลูกค้าเยอะมาก
เยอะเยอะ
เฮ้ยเรือไม่พอไอ้เหี้ยเรือไม่พอไอ้เหี้ยเรือไม่พอ
เลยไม่พอ เลยไม่พอ
Oh my god Oh my ไปลูกค้าใจเย็นลูกค้า โอ้ โอ้ โอ้ลูกค้าเบาก่อนเบาก่อนลูกค้าโอ้โห โอ้โห ใจเย็นนะครับใจเย็นนะฮะเย็นนะฮะลูกค้าครับ เราคุยกันได้ฮะคุยกันได้ฮะคุยกันได้ฮะ ขอโทษครับทางเราทางเราเดี๋ยวทางเราเพิ่มเรือครับแป๊บนึงครับลูกค้า เดี๋ยวเลือกเพิ่มเรือให้ครับ ใจเย็นครับใจเย็นฮะโอ้โหมากันเป็นแก๊งแก๊งยากุซ่าโอ้โหวัยรุ่นวัยรุ่นอุ้ยวัยรุ่นอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหลือลูกค้าเหลือเหลือลูกค้าก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งโฟอย่าเพิ่งโฟอย่าเพิ่งโฟวางวางเรือเพิ่มได้ป่ะ
เรือหมดเจ๊ต้องขาปลา
เรือหมดโอเคกูมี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  ลูกค้าครับ ลูกค้าลูกค้าไปเหยียบต้นไม้ทำไมอ่ะลูกค้าตรงนั้นทางเรา decorate ไว้จาก เอส บี Furniture นะหลายบาทนะน่ะ ลูกค้าครับ
เหยียบเหยียบทำไมเหยียบทำไม
เออเหยียบทำไมครับเนี่ย ลูกค้า ลูกค้าไม่เชื่อฟังเลยนะครับลูกค้าคนเนี้ย เออ อ้าวต่อแถวนะครับลูกค้าลูกค้าโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยลูกค้าตบกู
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
<laughs> ไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวเปล่า
นั่งหมดยังนั่งหมดยัง
เฮ้ยยัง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 
อ๋อ อ๋อ
ลูกค้าคนนี้
ลูกค้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ลูกค้าไม่พอใจ
พนักงานกูตายอีกแล้ว
ลูกค้าไม่พอ ไอ้ลูกค้าไม่พอใจกูอีกแล้ว
มึงไปทำอะไรลูกค้าไม่พอใจวะเนี่ย โอ้ โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยว คนไหนมาก่อนครับเนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้มาก่อนใช่ไหมครับใครมาใครมาก่อนยกมือหน่อยครับผมคนไหนครับเรือเรือไหนมาก่อนครับยกมือหน่อยฮะ โอเคครับอันนี้ใช่ไหม ได้ฮะ อย่าตีครับอย่าตีผมครับโอเคครับไปก่อนเลยครับลูกค้า ลูกค้าลูกค้าบอกผมบอกแล้วใช่ไหมอย่ากินหมูกระทะเนี่ยมันมันติดเนี่ยเรือมันติดเนี่ย ไปครับ โชคดีครับลูกค้า ฝันดีครับน้องโอเคครับคิวต่อไปครับผม คิวต่อไปเชิญฮะ เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ เชิญเลยฮะ วู้ฮู้ ยินดีกับคู่รัก Enderman ด้วยนะครับ ฝันดีครับผมเฮ้ยเดี๋ยวมาจากไหนเพิ่มอยู่ดีลูกค้าก็มาเองครับไม่ต้องเรียกแล้วนะครับตอนนี้ โอเค เหนื่อยละ ปิดปิดกิจการ